สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวรลบครับ
วันนี้นะครับผมกับพี่วรบเราก็ยังอยู่กันที่อำเภอบ้านไร่นะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลห้วยแห้งแต่น้ำไม่แห้งใช่ไหมครับพี่ลบ
ใช่ครับอยู่ที่บ้านปากกล้วยตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
วันนี้นะครับผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงแล้วก็อยู่บนเนินเขาและถ้าต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้ติดภูเขาเลยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์เนี่ยจะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่20 ไร่แบ่งขายนะครับ10 ไร่2 แปลงครับพี่วรบ
ครับผม
ในราคาไร่ละ 150,000 บาทสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่ดินของอำเภอบ้านไร่ติดภูเขาวิวเขาสวยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับติดตามวิดีโอนี้นะครับแล้วก็แปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมจะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่170 เมตรวัดค่า pH ได้ดินได้6ครับแล้วก็ลักษณะของดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็สภาพของแปลงพื้นที่ตอนนี้ปลูกข้าวโพดใช่ไหมครับพี่วรบ
ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์อยู่ครับ
ในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินนะครับท่านผู้ชมทางสาธารณะที่เข้ามาเนี่ยนะครับผมจะเข้ามาทางด้านของทิศตะวันตกซึ่งตลอดแนวความยาวของทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่140 เมตรครับแล้วก็ทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับติดทางสาธารณะเป็นไปตามภาพนะครับเป็นทางลักษณะลูกรังนะครับท่านผู้ชมทางด้านของทิศใต้นะครับจะเป็น ที่ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับทางสาธารณะตรงนี้มีความกว้างโดยประมาณ5 เมตรครับแล้วก็ตลอดแนวความยาวอยู่ที่220 เมตรครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือครับท่านผู้ชมตลอดแนวความยาวของทางด้านทิศเหนือนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาสวยนะครับแล้วก็ตอนนี้พื้นที่ทางด้านหน้านะครับเขาก็มาพัฒนานะครับทำสวนเกษตรกันทางด้านทิศเหนือตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่200 เมตรครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ190 เมตร ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้านะครับตัวแปลงที่ดินยังมาไม่ถึงห่างอยู่1กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากถนนหมู่บ้านปากกล้วยนะครับ350 เมตรเลี้ยวเข้ามาจนถึงแปลงที่ดินครับท่านผู้ชมแล้วก็ห่างจากวัดผาทั่งศูนย์ผ้าทอโอท็อปนะครับ10 กิโลเมตรแล้วก็ตัวของแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมจะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่ซึ่งตรงนั้นจะรวมไปถึงตลาดสดศูนย์ราชการโรงพยาบาลสถานีตำรวจศูนย์ท่ารถ13 กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็บริเวณของแปลงที่ดินจะห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีอยู่ที่70 กิโลเมตรครับแล้วก็ห่างจากกรุงเทพ220 กิโลครับที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมเหมาะที่จะทำสวนเกษตรทำบ้านพักตากอากาศสามารถทำได้วิวภูเขาสลับซับซ้อนค่อนข้างสวยครับพี่วรบ
ที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยครับน้องต่อศักดิ์ครับเป็นที่ดินโฉนดนะครับติดเขาซึ่งหาได้ยากมากครับแล้วก็ราคาก็ สมน้ำสมเนื้อนะครับน่าสนใจนะครับ
ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงมีเนื้อที่ด้วยกันทั้งหมด20 ไร่แบ่งขาย10 ไร่2ล็อก2แปลงนะครับแปลงละ10 ไร่
หรือจะเอา20ไร่ก็ไม่ผิด
เหมาเลยนะมาแบบฐานะเหมาไปเลยใช่ไหมครับพี่ลบ 20 ไร่จะได้
กติกานะครับอ่าฮะ อ่าฮะใช่ครับ
ได้เป็นที่ดินแปลงใหญ่ไปเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับวันนี้ผมต่อศักดิ์กับพี่วรบมาพร้อมฝนอีกแล้วนะครับ
ฝนมาอีกแล้ว
ซึ่งจริงๆพี่วรบทางด้านหน้าตรงเขาตำแยเนี่ยเราจะเห็นเขาสวยมากเลยนะ
ใช่ครับจะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนหลายลูกเลยครับด้านหน้าเนี่ย
สลับซับซ้อนนั้นของผม
อ๋อ ลอกเลียนแบบ
ผมเตรียมมานะฮะเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันลบสวัสดีครับ